สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Infinite Soul Tarot 965 by สิริพรหมยานะคะ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อ Random พรสวรรค์ใดที่คุณมีนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยแตกต่างไปจากคนอื่นนะ วันนี้เรามาหาพรสวรรค์ของคุณกันนะคะ เป็นการอ่านพลังงานแบบพลังงานรวม เพราะฉะนั้นพลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลย โปรดใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครูอาจารย์ของทุกคนทุกท่าน ขออนุญาตเปิดไพ่อ่านพลังงานของคุณนะคะ พรสวรรค์ใดที่คุณมีนะ ขออ่านพลังงาน 3 ใบแรกก่อนนะคะเพื่อนๆ Six of Swords นะคะ Eight of Pentacles แล้วก็ Knight of Cups นะคะ พรสวรรค์ที่คุณมีอย่างแรกเลยที่เห็นก็คือ คุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใครนะคะ เป็นคนที่ยืนหยัดในความถูกต้องนะคะ แล้วก็ทำอะไรคุณจะไม่ชอบให้ใครมาบงเกณฑ์ชีวิตไม่ใช่บงเกณฑ์นะคะ บงการชีวิตของคุณขออภัย ไม่ชอบให้ใครมาบงการชีวิตของคุณ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณไม่ชอบให้ใครมาบอกว่า ต้องตัดผมแบบนี้ ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ ใส่รองเท้าแบบนี้ ต้องพูดแบบนี้ แต่งตัวแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณไม่ชอบเลยให้ใครมาบอกว่าต้องทำยังไงใช้ชีวิตแบบไหนนะคะ อะไรที่คุณเห็นว่ามันถูกต้อง คุณก็จะเชื่อในสิ่งที่คุณคิดว่ามันถูกต้องนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรสวรรค์ของคุณก็คือ คุณเป็นคนไม่ยอมแพ้ต่ออะไรทั้งนั้นที่มันไม่ถูกต้องอะค่ะ แล้วก็อย่างเห็นได้ชัดๆเลยคือ มันจะมีบางอย่างในชีวิตคุณอะที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือว่าอุปถัมภ์จากใครบางคนนะคะ ในช่วงชีวิตของคุณ เวลาที่มันมีอุปสรรคหรือว่าเรื่องราวที่มันท้าทาย บางครั้งคุณก็จะมีคนที่หยิบยื่นมือมาช่วยเหลือนะคะ หรือว่าถ้าบางคนบางท่านเนี่ยไม่ได้หยิบยื่นมือมาช่วยเหลือเป็นลักษณะของบุคคลเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่จักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ากรรมดีของคุณที่คุณได้เคยทำมาค่ะ เขาก็จะ นำโอกาสต่างๆนะคะ ความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยเข้ามาให้คุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พรสวรรค์ที่คุณได้มา มันไม่ได้เฉพาะพรสวรรค์ที่ได้มาจากภพชาตินี้นะ มันเป็นอะไรที่ติดตัวคุณมาด้วยนะคะ แล้วก็ ไพ่ใบที่2 Ace of Pentacles นะคะ ก็อย่างที่บอกอาจจะ หลายๆ ครั้งที่คุณมีโอกาสทางด้านการเงินนะคะ บางคนบางท่านอาจจะบอกเอ้ยยังมีหนี้มีสินอยู่ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ มันแย่มากๆติดลบมากๆอะค่ะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่หยิบยื่นมาช่วยแหละอาจจะมากหรือน้อยก็แล้วแต่โอกาสไปนะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะแล้วก็ทำอะไรก็ทำจริงจังนะคะมีความตั้งใจในการ ใช้ชีวิตนะก็เป็นอะไรที่ดีนะคะอย่างน้อยก็รู้ว่าจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างเราแล้วเราก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความพิเศษของเรามันมีมากมายเลยค่ะบางคนบางท่านอาจจะ มีความพิเศษในเรื่องของการใช้คำพูดหรือว่าการสื่อสารคุณอาจจะทำงานนะคะที่ต้องใช้คำพูดเยอะๆหรือว่าอาจจะใช้การเขียนนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของการใช้ความคิดอะค่ะที่มันจะต้องมีการสื่อสารออกมาในรูปแบบของตัวหนังสือก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคำพูดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะต้องมีการเดินทางนะคะต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะอาจจะ มีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ มาดูซิว่าพรสวรรค์ของคุณมีอะไรกันบ้างนะจากหน้าไพ่3ใบแรกที่เห็นก็ ไม่เหมือนใครแล้วนะคะเด่นในเรื่องของการสื่อสารด้วยนะอย่างที่บอกไม่ใช่แค่คำพูดนะคะการเดินทางต่างๆได้หมดเลยนะ โอเคนะคะขอดูต่อไปนะคะ ดูซิว่าอะไรของคุณนะคะที่ โอเคนะคะ Nine of Cups Page of Swords นะคะ Oh the Star ไพ่ใบแรกเห็นไหมคะก็เป็นของราศีกุมเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นของราศีกุมเหมือนกันเนี่ยค่ะคุณมีความ พรสวรรค์บางอย่างที่มีความแตกต่างจากคนอื่นอะนะมันเป็นอะไรที่ บ้านเราเขาเรียกว่าคิดนอกกรอบทำตัวนอกกรอบอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นอะคุณจะเป็นอะไรที่แบบเนี้ยค่ะแต่มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะมันเป็นเรื่องดีเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมเราก็เกิดมาจากคนที่คิดนอกกรอบนี่แหละค่ะเขาจะมีไอเดียที่ไม่เหมือนใครนะแล้วก็ Six of Pentacles นะคะ Seven of Pentacles The Emperor นะคะ Two of Cups โอ้ไพ่ใบนี้แทบจะไม่เคยออกเลยนะคะเนี่ย Two of Cups เนี่ย เอ๊ะวันนี้ออกนะ Eight of Wands The Lover นะคะ ความรักก็เด่นนะเนี่ยจากหน้าไพ่นะคะ จากหน้าไพ่ที่เห็นเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดราศีมีนนะคะ ราศีกุม ราศีเห็นไหมไพ่ราศีมีนขึ้นทั้งสองใบนะคะ ราศีพฤษภนะ หรือว่าราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีธนู หรือว่าราศีเมถุนนะคะ ตัวแม่หมอเนี่ยเกิดราศีมีนนะ ลัคนาธนูนะคะ เพื่อนๆเกิดราศีอะไรกันบ้างที่เข้ามาดูในวันนี้นะ เพราะฉะนั้นไพ่ของราศีมีนขึ้น2ใบเนาะ แล้วก็ราศีพฤษภก็ขึ้นทั้ง2ใบนะคะ ก็คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดธาตุน้ำนะคะ หรือว่าธาตุดิน ธาตุลม ธาตุไฟก็ได้ วันนี้มีครบทั้ง4ธาตุเลยนะคะ ก็ เกิดราศีอะไรกันบ้างเอ่ย มีใครเกิดราศีเดียวกันบ้างคะ อย่างที่เห็นชัดๆเลยนะ พรสวรรค์ที่คุณมีเนี่ยก็คือ intuitive ของคุณ สัญชาตญาณ sense sixth sense ของคุณที่คุณมี เชื่อได้ว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยจะมีสัญชาตญาณนะคะ มีความพิเศษทางด้าน sixth sense น่ะนะ หรือว่า intuitive นะคะ บางคนบางท่านเนี่ยคิดอะไรแล้วมันก็จะเป็นอย่างที่คิดอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามีเซนส์เกี่ยวกับคนนี้ว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ดีอ่ะ ไม่น่าคบไม่น่าไว้ใจ มันก็กลายเป็นว่าคนนั้นไม่น่าคบไม่น่าไว้ใจจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นเซนส์อะไรแบบนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นอะไรที่ต้องเป็น ผู้วิเศษ แหวกแนวไปอะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีเซนส์บางอย่างอ่ะที่เหมือนจะบอกคุณนะว่าเฮ้ยอันนี้อันตรายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้โอเคนะอะไรประมาณเนี้ย บางคนบางท่านอาจจะฝันเก่งนะคะ หรือว่าฝันแม่นอะไรแบบนี้ก็ได้นะ พรสวรรค์ของคุณที่เห็นเลยคือคุณเป็นคนที่มีจินตนาการนะคะ แล้วจินตนาการของคุณเนี่ยมันก็เป็นพรสวรรค์ในเรื่องของอาจจะเป็นศิลปะนะคะ ความสวยความงามในทุกๆด้านเลยนะคะ หรือว่าอาจจะเก่งเรื่องของการเขียนแต่งกลอนนะคะ หรือว่าเรื่องการแสดงหรือนักร้องอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะคุณเป็นคนที่มีความคล่องแคล่วแล้วก็ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเนาะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นคน มองโลกในแง่ดีอะค่ะ อ่อนโยน แล้วก็เซนซิทีฟด้วยนะ แล้วก็ขี้สงสารมากๆเลยค่ะ บางคนนี่อาจจะแบบ ดูหนังเศร้าก็น้ำตาไหลและอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นสุนัข สัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดนทำร้ายหรือ สภาพไม่ดีเจ็บป่วย คุณก็รู้สึกแบบสงสารมากๆ หรือว่าเห็นคนแก่ตามข้างถนน เห็นคนแบบ ที่น่าสงสารนะคะ เอางี้ดีกว่า คุณก็ อยากจะช่วยนะคะ จิตใจของคุณมันห่อเหี่ยวเวลาที่คุณเห็นอะไรแบบนี้ คือเป็นคนที่อ่อนไหวอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ บางครั้งเนี่ยเวลาที่คุณต้องออกจากบ้านไปเดียวกับผู้คนมากๆอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะต้องกลับมาบ้านของคุณเพื่อที่จะ มาทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ อะไรที่มันลบเร้าคุณมากๆนี่คุณก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่า คุณรักความสงบอะค่ะ แล้วก็คุณชื่นชมกับการใช้ชีวิตที่แบบง่ายๆแบบพอเพียงอะแล้วคุณเป็นคนที่ทำอะไรไม่หวังผลตอบแทนด้วยนะคะ เพราะว่าทั้งราศีมีนราศีกุมเนี่ยเป็นราศีของผู้ให้นะคะ อย่างราศีมีนเนี่ยเขาอ่อนโยนใช่ไหม มีความ ขี้สงสารใจอ่อน แต่ราศีกุมเนี่ยเขาเป็นผู้ให้ก็จริง แต่เขาก็มีความแตกต่าง แล้วก็มีความเป็น มีความดื้อรั้นอยู่ในตัวเหมือนกัน อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อย่างที่บอกวันนี้พรสวรรค์ของคนที่เข้ามาดูมีหลากหลายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอ่อนโยนแต่ก็ไม่อ่อนแอนะ พูดง่ายๆบางคนเนี่ย บอกตัวเองละจะไม่ช่วยละแบบนี้คนแบบนี้จะไม่ยุ่งละจะไม่ช่วยแล้วนะจะทีหลังจะไม่ได้อะไรจากฉันแล้วนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอมันมีเหตุการณ์มาก็โอ๊ยอดไม่ได้อีกแล้วโอเคช่วยก็ช่วยอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาผิดหวังอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบซ้ำๆกันอะไรเงี้ยแต่ถามว่าคุณช่วยแล้วคุณลำบากสุดๆไหมก็ไม่ได้ลำบากสุดๆนะคะ แต่อาจจะมีอารมณ์ของการแบบผิดหวังอะแล้วก็อาจจะมีอารมณ์ของความโกรธอยู่แหละว่าไม่น่าทำกันได้เลยอุตส่าห์ช่วยขนาดนี้อะไรเงี้ยบางคนบางท่านก็อาจจะ เอาตัวเองออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยคนอื่นเยอะมากเลยแล้วก็ผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คนอื่นเขาแบบ อาจจะไม่ได้ทำดีกับเราเหมือนที่เราทำดีกับเขาอะก็มีความผิดหวังแล้วก็อาจจะ แยกตัวเองออกมาจากสังคมเดิมๆหรือออกมาจากญาติพี่น้องก็ได้บางคนมีญาติพี่น้องที่คุณช่วยเขาแล้วช่วยเขาอีกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผิดหวังซ้ำๆก็บางทีก็แบบโอเคนะอยากตัดขาดไม่อยากติดต่อแล้วอะไรอย่างนี้ก็มีแต่มันเป็นไพ่ของคนที่หน้าไพ่อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอย่างไพ่ Six of Pentacles เนี่ย ก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอะแต่อย่างที่บอกอะเหมือนอดีตอาจจะเจ็บมาเยอะปัจจุบันถามว่าหยุดช่วยได้ไหมก็ยังหยุดไม่ได้เลยทีเดียวแต่เหมือนกับคิดมากขึ้นนะคะแล้วก็ระวังตัวมากขึ้นแล้วก็ดูซิว่าช่วยใครยังไงนะคะไม่ได้ช่วยแบบมากๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วเดี๋ยวนี้เหมือนแบบว่าระวังตัวมากขึ้นใน การช่วยเหลือคนอื่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็น พรสวรรค์ของคน ที่เห็นได้เลยคือใจดีนะคะใจดีแล้วก็ ขี้สงสารอะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะแล้วก็ด้วยความที่บุคลิกของคุณเป็นผู้ให้อะใจใหญ่ใหญ่บางคนก็แบบสายเปย์อะไรอย่างเงี้ยบางทีทำให้คนรอบข้างก็เอาเปรียบแต่ถามว่าตัวคุณอะเอาเปรียบคนรอบข้างไหมคุณช่วยนะแต่คุณไม่ได้หวังผลประโยชน์กับเขาเลยนะคะไม่ได้หวังผลกับใครทั้งสิ้นเลยเพราะว่าใจกว้างแล้วก็เห็นใจคนอื่นคือถ้าคุณบอกว่าช่วยคุณช่วยอย่างเต็มที่เลยค่ะแล้วก็เป็นคนใจดีแล้วบางคนเนี่ยอาจจะมีน้ำเสียงที่น่ารักนะคะหรือว่าบุคลิกบางอย่างที่ทำให้คุณดูน่ารักตะมุตะมิอ่ะมันเลยดูน่าทนุถนอมนะคะมันจะต้องมีบุคลิกอะไรบางอย่างในตัวคุณอ่ะที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันน่ารักมันน่าทนุถนอมอะค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยบางบุคลิกเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยได้รับความเกรงใจหรือว่าความเคารพจากผู้อื่นนะคะมันจะมีบางอย่างในตัวคุณนะคุณลองไปหาดูนะที่แบบ คนเขาจะให้ความเคารพคุณนะคะในบางเรื่องนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความคิดของคุณไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณเนี่ยค่ะ คุณสามารถใช้จุดเด่นของคุณตรงเนี้ยพรสวรรค์ที่คุณมีตรงเนี้ยค่ะ สร้างสรรค์ผลงานได้นะบางคนบางท่านเป็นศิลปินวาดรูปแต่งกลอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่งเพลงอะไรอย่างงี้ได้หมดเลยนะ เพราะพรสวรรค์ที่เห็นจากหน้าไพ่ของคนที่เข้ามาดูวันนี้คือความคิดสร้างสรรค์ดีนะคะ ไอเดียดี แล้วก็จินตนาการของคุณนี่ไม่ได้อยู่ในกรอบนะ มันออกนอกกรอบเลยทีเดียว แล้วก็ไม่ได้ล้าสมัยด้วยนะคะ เป็นความคิดที่ล้ำสมัยด้วยนะคะ แล้วบวกกับ พรสวรรค์ที่เห็นอีกอย่างหนึ่งเลยคือเป็นคนที่วิริยะอุตสาหะมากๆ ถ้าลงทุนทำอะไรแล้วอะค่ะ คุณไม่ได้ลงแค่เงินนะ คุณลงทั้งกายและใจ แล้วคุณก็จะไม่ยอมปล่อยวางมันง่ายๆอะค่ะ ถ้าคุณได้ ลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วอะคุณจะทำเรื่อยๆจนกว่าคุณจะ <coughs> ขอโทษทีค่ะ จนกว่าคุณจะเห็นผลน่ะ <coughs> ขออภัยทีค่ะทุกคน <coughs> จนกว่าคุณจะเห็นผลนะคะ แล้วก็ คุณมีความอ่อนโยนก็จริง แต่ก็มีความเด็ดขาดมากๆนะคะ แล้วก็มีพลัง ในการเป็นผู้นำบางสิ่งบางอย่างด้วยค่ะ <coughs> เป็นคนที่มีไฟ กระตือรือร้นไม่พอ มีไฟในตัวเองเยอะมากๆเลย คือถ้าใครได้ทำงานกับคุณน่ะ เขาจะมีความรู้สึกว่าคุณเหมือนกระตุ้นให้คนอื่นทำงานได้ดีอะค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่า ทำให้คนอื่นทำงานได้ดี แล้วงานมันเดินเร็วอะคือคุณไม่ขี้เกียจอะถ้าใครได้ทำงานกับคุณเป็นลูกน้องคุณนะคะ หรือว่าคุณได้เป็นหัวหน้าใคร รับรองว่างานของคุณจะไปได้ดีนะ เพราะว่า The Emperor นี่เขาเป็นคนทำงานอย่างเดียวมั่นใจ แล้วก็มีคุณสมบัติของการเป็นผู้นำนะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ พรสวรรค์ที่เห็นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือความเป็นผู้นำของคุณนั่นเอง คุณอาจจะเป็นผู้นำของกลุ่มบางกลุ่มนะคะ หรือว่าบางองค์กรหรือแม้แต่ผู้นำของครอบครัว หรือว่าธุรกิจของคุณเองที่คุณทำอยู่อะคือไอเดียต่างๆมันมาจากคุณอะ แล้วก็บางคนบางท่านเนี่ย มีความรักนะคะ ความเอาใจใส่คนรอบข้างเป็นอย่างมากเลยนะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้าคนน่ะ คุณก็เป็นหัวหน้าที่ดูแลลูกน้องดีนะคะ มีความรักนะคะ เอาใจใส่ อยากให้ลูกน้อง อยากให้ครอบครัว อยากให้คนที่คุณดูแลได้กินของอร่อยๆ ได้ไปเที่ยวที่ดีๆ ได้แต่งตัวดีๆ ได้มีความสุขอะค่ะ คุณใส่ใจกับความสุขของคนอื่นอะแล้วก็แต่บางครั้งเนี่ยเวลาที่คุณอ่อนไหวอ่อนแอหรือว่า อารมณ์อาจจะแปรปรวนบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ คุณก็คือ โอเคเข้าใจได้ คนอื่นจะไม่ค่อยเข้าใจคุณหรอก แต่ตัวคุณเนี่ยจะเป็นคนที่อยากจะให้สิ่งดีๆพวกนี้กับคนอื่นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอะถ้าตัดสินใจทำอะไรสักอย่างแล้ว คนที่ผ่านเข้ามาดูนี่คือสุดๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณมีความมั่นใจในตัวเองอะค่ะ แล้วก็จินตนาการที่มันกว้างมากๆเลยนะคะ ความคิดของคุณก็จะละเอียดอ่อนไปด้วยนะ คุณชอบแสวงหาความรู้ค่ะ แล้วก็เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ คนที่ผ่านเข้ามาดูเนี่ยคือเป็นคนชอบเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ อะไรที่มันทันสมัยหรือว่าในเรื่องของโลกอนาคตอะไรอย่างเงี้ย คุณจะชอบนะคะ ไอเดียของคุณก็จะไม่เหมือนใคร คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีไอเดียนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในครอบครัวที่แบบคิดหาทางทำนู่นทำนี่ไปนู่นไปนี่ ทำอันนี้สิ กินอันนี้สิ ทำอันนั้นสิ คือมันไอเดียของคุณมันเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบอะไรที่อย่างที่บอกอะไม่เหมือนคนอื่นนะ มันเลยทำให้คุณดูแปลกไปจากคนอื่นตรงที่ว่า พรสวรรค์ของคุณมันดูเหมือนจะไม่ work อะแต่มันก็ work อะไอเดียของคุณบางทีคนฟังแล้วมันจริงเหรอเนี่ยมันได้เหรออะไรเงี้ยมันดูแล้วมันไม่น่าจะ โอเคอะไรเงี้ยแต่มันก็โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความแปลกพรสวรรค์ของคุณมันทำให้คุณแบบ โดดเด่นอะด้วยความที่คุณสุดโต่งเนาะแล้วก็อะไรที่มันคนบอกว่าอย่าทำอันนี้นะเพราะมันจะเป็นอย่างนี้คุณก็แบบไม่เดี๋ยวจะลองทำแบบนี้ดูเชื่อสิมันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าคนบอกว่าอย่าทำอย่างนี้นะเพราะทำอย่างนี้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ คุณอาจจะ มีผลกระทบแบบนี้แบบนั้นคุณไม่ได้สนใจนะคะคุณแบบเดี๋ยวถ้าฉันทำสำเร็จเดี๋ยวฉันจะทำให้เธอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบท้าทายนะเพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งที่เห็นเลยนะคะคุณมีสมาธิที่ดีนะแล้วก็ <coughs> ด้วยความที่เรามีความคิดที่ก้าวหน้าไม่เหมือนคนอื่นๆนะคะทำให้คุณเนี่ย บางคนเนี่ยอยู่ในหน้าที่การงานที่เติบโตได้เร็วนะคะแล้วก็ ด้วยความที่รักแล้วก็จริงใจให้คนอื่นอะไรเงี้ยคุณก็เป็นที่รักของคนอื่นเหมือนกันบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะพบเจอนะคะคนที่ถูกใจนะแล้วก็ คนที่เหมือนกับ Twin Flame ว่า Twin Flame ได้ไหมอ่ะ อาจจะพบเจอคนที่ถูกใจหรือว่าคนที่ คุยกันแล้วมันคลิกแต่ว่ามันต้องเลือกหรือว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคิดถึงการสนับสนุนกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะมันเป็นความรู้สึกของอะไรที่ มันต้องทำเป็น partnership มันต้องเป็นคู่อ่ะนะคะอาจจะอย่างที่บอกอาจจะเป็นเรื่องของ Twin Flame หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจที่มันจะต้องมีการทำคู่กันเป็น partnership กันอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่มันบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ทางด้านความรักซะมากกว่านะคุณอาจจะคนที่ผ่านเข้ามาดูเนี่ยอาจจะ เจอ Twin Flame ของตัวเองแล้วแต่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือว่าต้องเลือกนะคะระหว่างสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะหรือว่าบางคนเนี่ยถ้าเจอ Twin Flame ของตัวเองแล้วแต่มันก็มีบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเลือกอยู่ดีนะคะว่าคุณจะเลือกทางไหนคุณจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้นะมันที่ต้องพูดเพราะว่ามันมีหน้าไพ่ของ The Lover ขึ้นมานะคะก็ <coughs> เลยต้องพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะ คุณเนี่ยอาจพรสวรรค์ที่เห็นได้เลยนะคะคุณจะ มีความสามารถพิเศษบางอย่างเฉพาะตัว นะคะที่มันทำให้คุณ โดดเด่นนะ แล้วก็พรสวรรค์นี้อาจจะเป็นอย่างที่บอกค่ะ อาจจะเก่งในเรื่องของออกแบบนะคะ หรือว่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ อะไรก็ได้ที่มันต้องใช้ฝีมือค่ะ อาจจะเป็นนักเขียนที่ดีอย่างที่บอกนะ แล้วก็ พวกดนตรี การเมือง การปกครองอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ ทหารตำรวจอันนี้ได้หมดเลย อะไรที่เกี่ยวกับ เสรีภาพ สิทธิของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย แล้วก็ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวก็จะเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่คนมีไอเดียความคิดที่มันแปลกและไม่เหมือนใครเนี่ย มันก็เลยถ้าทำธุรกิจส่วนตัวมันก็จะดี เพราะว่าเราไม่ต้องเป็นลูกน้องใครใช่ไหม เราอยากจะใส่ไอเดียของเราแบบไหน เรามีอิสระในการ กำหนดกฎเกณฑ์ธุรกิจของเราได้เลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ผ่านเข้ามาดูคุณจะไม่ค่อยชอบทำอะไรที่มันซ้ำซากจำเจนะคะ อาจจะ <coughs> ชอบทำอะไรที่มันเป็นอิสระมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็let's see อย่างเรื่องของการเงินเนี่ยค่ะ ก็มีอย่างหนึ่งที่ต้องเตือนคือคุณเป็นคนที่โชคดีเรื่องเงินนะ อย่างที่บอกนะคะ แต่ว่า อาจจะเงินออกเพราะคนอื่นนะคะ เงินที่ได้มาส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกมาจากการทำงานของเราซะมากกว่านะคะ แต่ดูแล้วการเงินก็ไม่ได้แย่นะคะ คือเข้ามาออกไปเข้ามาออกไปในระดับปานกลางนะคะ ก็ไม่ได้แบบว่า อะไรแบบเป็นอุปสรรคหรือมีปัญหาอะไรมากมายนะ แต่อย่างที่บอกส่วนใหญ่หมดไปกับการช่วยเหลือคนอื่นอะหรือว่า ในการเข้าสังคมหรืออะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับคนอื่นนะคะ ไม่ได้หมดไปเพราะเราซะอย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะอยู่กับคุณได้นะ <laughs> ต้องพูดเพราะไพ่ The Lover นะคะ ถ้าคุณแบบว่า มีคนรักหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือมันมีปัญหา เกิดขึ้นเนี่ยอยากจะบอกว่าคนที่จะอยู่กับคุณได้จริงๆมันต้องเป็นคนที่เข้าใจในอุดมการณ์ของคุณนะคะ เหมือนมีเป้าหมายในชีวิตคล้ายๆกันอะถึงจะอยู่ด้วยกันรอด แล้วก็มีอุดมคติในชีวิตคล้ายๆกันกับคุณนะมันถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะคะ แล้วก็ต้องเป็นคนที่คุณปรึกษาได้ด้วยนะ แล้วก็แลกเปลี่ยนทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะโอเคแบบนี้ แล้วก็คุณจะ เรียกว่าไงอะ คุณจะนึกถึงชีวิตมากกว่านะคะ มากกว่าเรื่องความรักโรแมนติกทั่วไป คือคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยจะต้องเป็นผู้ใหญ่มากพอนะคะ หรือว่าคุยกันรู้เรื่องอะปรึกษาปัญหาชีวิตได้อะค่ะ ไม่ใช่แบบว่ารักไปเรื่อยแบบโรแมนติกหวานๆ แต่ว่าไม่มีแก่นสารอะไรในชีวิต แล้วก็ไม่มีจุดมุ่งหมายปลายทางในชีวิตแบบนั้น คุณจะไม่ชอบนะคะ คุณจะชอบคนที่ปรึกษาได้ แล้วก็พูดคุยได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะรักคนยากนะคะ หรือว่าถ้ารักใครไปแล้วสักคนก็ จะมีเรื่องให้ต้องผิดหวังอยู่บ่อยๆนะคะ อย่างที่บอกมันเป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ตรงก็ได้นะ อ่านจากหน้าไพ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีความรักรักคนยากแต่ถ้ามีความรักก็อาจจะมีผิดหวัง บ้างนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของอารมณ์ที่มันแปรปรวนนะคะหรือว่าความรักที่มันอาจจะ คนสองคนมันชอบคนละอย่างอะแล้วมันทำให้ชีวิตมันยุ่งยากมันเข้ากันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะมีปัญหาในตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณชอบเรื่องมิตรภาพนะคะคุณอยากเจอคนที่ให้มิตรภาพกับคุณน่ะเหมือนที่คุณให้กับเขาอะค่ะเป็นคนที่ เป็นมิตรกับคนอื่นน่ะนะแต่ก็ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะคะมันก็มีเรื่องให้ต้องคนที่ เดินเข้ามาแล้วก็เดินออกไปนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนฝูงหรือว่าคนรักก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณเนี่ย รักษาความน่ารักความมองโลกในแง่ดีของคุณเอาไว้นะคะแล้วก็ความเรียบง่ายในการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างแล้วก็พรสวรรค์ที่คุณมีเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดสร้างสรรค์อย่างที่กล่าวไปแล้วอ่ะก็ขอให้คุณเนี่ยใช้ตรงนั้นนะคะในการพัฒนา ชีวิตของตัวเองแล้วก็ความสัมพันธ์เนาะแล้วก็ ยังไงอะคะ พัฒนาตัวเองตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องไป ใส่ใจนะคะใครเขาจะเดินเข้าออกชีวิตเราไม่เป็นไรนะคะมันเกิดขึ้นได้เราแค่โฟกัสกับชีวิตของเราก็พอนะถ้าเราไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันพึ่งพาอาศัยใครได้ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะอยู่กับตัวเองไปก่อนนะการที่อยู่กับตัวเองก็ไม่ได้ทุกข์เสมอไปนะคะมันสบายใจกว่าด้วยซ้ำถ้าเรายังหาคนที่ใช่ไม่ได้หรือว่าคนที่พึ่งพาอาศัยไม่ได้เราจะเอาเขามาให้เป็นภาระชีวิตมันก็จะเหนื่อยไปใช่ไหมคะก็ รอจนเวลาที่มันเหมาะสมดีกว่าเนาะในช่วงเวลานี้ก็พัฒนาตัวเองไปก่อนนะคะพรสวรรค์คุณมีเยอะแยะเลยนะคุณเป็นคนน่ารักนะแล้วก็ขอให้คุณรักษาความน่ารักตรงนี้เอาไว้นะคะแล้วก็ รักษาความสงบสุขในชีวิตของคุณเอาไว้นะอันไหนที่มันไม่ใช่คุณก็แค่เดินออกมานะคะแล้วก็พาตัวเองไปสู่จุดที่มันใช่มากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นก็ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะวันนี้ตะกุกตะกัก <laughs> การทำวิดีโอวันนี้ตะกุกตะกักจริงๆไลฟ์ก่อนหน้านี้ก็ไลฟ์เหมือนกันนะคะอันนั้นก็ตะกุกตะกักนะวันนี้มันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่ พลังงานมันอาจจะไม่ค่อย smooth นะแต่ถามว่าท้อไหมไม่ท้อนะคะก็ยังอยากจะมาทำวิดีโอให้แล้วก็อยากจะมาไลฟ์กับเพื่อนๆอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ ฝากไลฟ์ด้วยนะคะที่ไลฟ์ไปแล้วแล้วก็วิดีโอนี้ด้วยนะคะถ้าคุณเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอให้คุณมีวันที่ดีนะแล้วก็มาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ